ประกันภัยของบริษัทมิตรแท้ประกันภัย ในเรื่องของกรมธรรม์ภาคสมัครใจมีอีกตัวหนึ่งที่ขายดีและครองตลาด มาเป็นระยะเวลา 5-6 ปีนะครับขายดีขายง่ายมากๆก็คือกรมธรรม์ประกันภัยมิตรแท้ทวีคูณประเภท 3 ทั้งแบบรวมพรบและไม่รวมพรบ นะครับซึ่งมีทั้ง รถที่ทำได้ทั้งรถเก๋งรถกระบะและรถตู้ เบี้ยถูกๆนะครับ วันละไม่ถึง10 บาทคุ้มครองตลอดระยะเวลา1 ปีเต็ม365 วัน สำหรับกรมธรรม์ประกันภัยประเภท 3 แบบรวมพรบแผนมิตรแท้ทวีคูณนะครับรถที่สามารถทำได้นะครับก็คือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลรหัส11110ก็คือรถเก๋ง แล้วก็รถตู้นะครับที่ใช้ส่วนบุคคลไม่ใช้รับจ้างรหัส210แล้วก็รถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่ใช้เพื่อการพาณิชย์นะครับ ไม่รับจ้างหรือให้เช่ารหัส120ที่จดทะเบียนในนามของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัด รถยนต์ปิกอัพบรรทุกไม่เกิน3 ตัน ไม่นำไปรับจ้างหรือให้เช่ารหัส320ก็คือป้ายทะเบียนพื้นสีขาวตัวหนังสือสีเขียว ความรับผิดนะครับต่อ ชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอกในส่วนที่เกินมาจากพรบนะครับกรมธรรม์ประกันภัยชั้น3ตัวนี้จะไปให้ความคุ้มครองต่อคนก็คือ 300,000 บาทต่อคนต่อครั้งก็คือ10 ล้านบาท กรณีนะครับทำประกันภัยมิตรแท้ทวีคูณ ประเภท3ตัวนี้เกิดเหตุนะครับจะรับผิดชอบความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกไม่ว่าจะเป็นรถเป็น เสาไฟฟ้าต้นไม้หรือรั้วบ้านนะครับจะจ่ายความคุ้มครองซ่อมให้ต่อครั้งไม่เกินครั้งละ1 ล้านบาท มีการประกันตัวผู้ขับขี่นะครับในวงเงิน 100,000 บาทกรณีที่ผู้ขับขี่ทำให้เกิดเหตุมีบุคคลเสียชีวิตหรือบาดเจ็บนอนโรงพยาบาลเกิน21 วันเป็นคดีอาญาจะต้องติดคุกแต่ทางมิตรแท้ประกันภัยใช้หลักทรัพย์ตรงนี้ไปประกันตัวออกมาโดยไม่ต้องติดคุกนะครับความคุ้มครองของพรบก็คือจ่ายต่อคนก็คือ 50,000 หรือ 200,000 บาทแล้วแต่ว่าผิดหรือถูกต่อครั้งก็คือ5 ล้านถึง10 ล้านอยู่ที่ว่า กรมธรรม์นั้นเป็นรถของอะไร สำหรับนะครับเบี้ยของกรมธรรม์แผนมิตรแท้ทวีคูณนี้นะครับดูง่ายๆก็คือนะครับให้ดูก่อนว่ารถนั้นเป็นรถรหัสอะไร ให้ดูตรงรหัส 1.110 นะครับก็คือรถยนต์นั่งส่วนบุคคล พื้นสีขาวตัวหนังสือสีดำนะครับสำหรับป้ายทะเบียนแล้วก็รหัส 320 รถยนต์ปิกอัพพื้นสีขาวตัวหนังสือสีเขียวสำหรับรถปิกอัพเบี้ยนะครับให้ดูที่ นะครับรหัส 110 นี้เบี้ยรวมพรบเรียบร้อยที่ราคา645 บาท 21 สตางค์เบี้ยที่จะต้องแจ้งลูกค้าก็คือ 2,600 บาทซึ่งได้พรบด้วยรหัส 320 รถยนต์ปิกอัพบรรทุก เบี้ย 3,600 บาทต่อปีเท่านั้นแต่ได้ความคุ้มครองของพรบที่ราคา 967 บาท 28 สตางค์ด้วย แต่ถ้านะครับตารางด้านบน นะครับรถยนต์นั่งรหัส 110 นั้นเบี้ยรวมภาษีแล้ว ราคา 2,300 บาท ไม่ได้พรบนะครับซึ่งตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีพรบของบริษัทประกันภัยอื่นอยู่คุณก็สามารถที่จะขายประเภท 3 ให้กับลูกค้าได้ นะครับรหัส 320 รถยนต์ปิกอัพไม่เกิน 4 ตันเบี้ย 3,300 บาทให้ดูเปรียบเทียบนะครับ 3,300 บาทกับ 3,600 บาทราคาต่างกัน 300 บาทแต่ตารางที่ รวมพรบเรียบร้อยนะครับ จะอยู่ เพียง 3,600 บาทเกิน 300 เท่านั้นนะครับซึ่งได้พรบราคา 967 บาท 28 สตางค์ด้วยนี่คือตารางอัตราเบี้ยของ ประเภท 3 มิตรแท้ทวีคูณไม่จำกัดยี่ห้อรุ่นและปีของรถขอให้ดูว่าเป็นรถเก๋งกระบะหรือรถตู้ก็สามารถที่จะขายให้กับลูกค้าได้ถ้าลูกค้าต้องการทำใช้เพียงรายการจดทะเบียนรถ และ สำเนาบัตรประชาชนของลูกค้าส่งให้สำนักงานตัวแทนสำนักงานตัวแทนก็จะ ที่ออกกรมธรรม์จัดส่งกรมธรรม์ให้กับตัวแทนถึงบ้าน สำหรับคอมมิชชั่นตัวอย่างตัวนี้นะครับเป็นประเภท 3 รวมพรบแผนมิตรแท้ทวีคูณ ราคาเบี้ย 2,600 บาทคือรถเก๋งที่รวมพรบ 1 คันคุณก็จะได้คอมมิชชั่นต่อคันนะครับสำหรับคันนี้ก็คือประมาณ 394 บาท 40 สตางค์นี่คือคอมมิชชั่นนะครับจากการที่ไปแนะนำให้ลูกค้ารู้ว่าเบี้ยต้องซื้อเท่าไหร่คุ้มครองยังไงแล้วเอาสำเนารายการจดทะเบียนรถแล้วก็เอกสารบัตรประชาชนของลูกค้าส่งให้สำนักงานตัวแทนเท่านั้นคุณก็จะได้เงินเข้ากระเป๋าจากการขายกรมธรรม์นี้